สวัสดีครับทุกคนวันนี้อิงก็จะมาประกาศกิจในเวลา 23:38 น.นะครับผม เป็นเวลาที่ดึกพอสมควรเลย ถึงฉันจะมีห้องส่วนตัวแล้วแต่ฉันก็ไม่กล้าพูดดัง เพราะแม่หลับแล้ว <laughs> โอเคครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเนาะ ถ้าสมมติอิงไม่ได้เอารูปใครมาใส่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็ประมาบ่อยพอสมควรเลย ด้วยความที่เบลอแล้วก็ <laughs> สนใจแต่เรื่องเรียน อาจจะไม่ได้เรียนเก่งขนาดนั้น แต่ก็พยายามที่จะตั้งใจนะครับผม โอเคมาเข้าเรื่อง โอ้ ก็เป็นภาพที่น่ารักนะครับผม ภาพแรก เอามาร์ทเรียวผสมกับมาร์ทหลัก <laughs> ก็น่ารักไปอีกแบบครับ โห อันนี้วาดมาร์ทเรียวเลยนะครับผมว่ามีการเปลี่ยนแปลง โอ้ น่ารักมากๆเลยมัน แต่ว่า 2020 ผมไม่ยาวนะ ผมสั้นแบบโอ้ เป็นหัวเห็ดเลย <laughs> ว่าเราคุณเตยใช่ไหมครับเนี่ย <laughs> จินไม่มีวันลืมจริงๆเลย เรือผี <laughs> โอเค ก็เป็นอะไรน่ารักมากเลย อู้ เพิ่งสังเกตตรงด้านล่างขวามือรักนะครับ โอ้ย รักเหมือนกันครับ รักมากๆเลย <laughs> พูดเองอีเองว่ะ โอ้โห คนวาดเหมือนรู้ใจมากเลยว่าอิงเป็นคนกลัวผีนะครับผมเล่นเกมผีไม่ได้เลย โอ้ มาขนาดนี้แล้วฉันกลัวเลยอะ โอ้ย หนูเป็นก๊อตนะลูก มาร์ทล่ะ หนูเป็นก๊อตนะ ทำไมหนูไม่สู้ผี หนูไม่ตบกีผีล่ะลูก <laughs> โอเคครับทุกคน อันนี้มาต่อเนาะ ในเวลาที่ 21:17 น.นะครับผม โอเคมาเลยคนต่อไป ส่งมาตั้งแต่ช่วงฮาโลวีนนะครับผม <laughs> ก็ผ่านมาหลายวันเลยกว่าอิงจะมาทำคลิป กว่าจะคลิปจะเสร็จด้วยแหละ <laughs> โอเคครับทุกคน อันนี้จะเป็น EP แรกนะครับที่มาประกาศกิจเนาะ อิงจะไม่ลืม EP การประกาศกิจนะครับผม แล้วก็ทุกคนพยายามช่วยเตือนด้วยเนาะ บางทีอิงก็ชอบดองจนทุกคนอาจจะพิมพ์มาถามหลายคนเลยว่าเออ เนี่ยดองไปกี่คลิปแล้วนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยถ้าผมดองคลิปไปเยอะหรือว่าไม่ได้มาทำ EP นั้นต่อไปนะครับผมด้วยความที่เราเบลอแล้วก็ชอบหาอะไรมาทำใหม่ตลอดเวลาเลยโดยที่ไม่ยอมทำงานเก่าให้เสร็จนะครับผมก็ต้องขอโทษเรื่องนี้ด้วยนะครับผม อีก เรื่องนึงนะครับผมคือเจ้าตัวมาฟ้องเองเลยว่าเขาอะโดน trace งานนะครับผมว่ามีคนเอางานเขาไป trace ทั้งที่ ไม่ได้ขออนุญาตเลย ก็พูดถึงคนที่ trace งานคนอื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับผม อย่า trace งานคนอื่นทั้งที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับผมมันไม่ดีแล้วก็ผิดกฎการวาดด้วยเอาจริงๆนะครับผมผิดกฎนะครับ ก็ถ้าคุณอยากจะศึกษาลายเส้นคอนเทนต์จริงๆอ่ะคุณไม่จำเป็นต้อง trace งานเขาเลย คุณพยายามวาดเองจะดีกว่านะครับผมวาดไม่ได้จริงๆก็ฝึกเรื่อยๆครับ เชื่อผมสักวันหนึ่งคุณจะได้ครับ คือคุณสามารถ trace งานที่เขาแจกได้นะครับผมที่เป็นโครงร่าง แต่ถ้าคุณไป trace งานที่เขาไม่ได้อนุญาตให้ trace นะครับ อย่าสรรหานะครับผม อย่าสรรหาเลย อันนี้ผมเขียนกฎไว้แล้วห้าม trace งานคนอื่นนะครับผม ผมเขียนบอกไปแล้วนะ คือคุณทำผิดกฎ ผมก็ต้องตัดสิทธิ์คุณออกนะครับผม